ครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พ่นยานะครับ ป่าทุเรียนครับ พ่นยาฆ่าหญ้าทีนี้ ป่าทุเรียน เหมือนเดิมครับ อยู่กับน้อย เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับผม ทีมงานไม่มีคุณภาพครับผม ทีมงานไม่มีคุณภาพครับ เหมือนเดิมครับผม กับน้อยเหมือนเดิม อยู่กับน้อยเหมือนเดิม ทีมงานไม่มีคุณภาพครับ พ่นยาฆ่าหญ้าครับผม โอ้โห กินแฮงเว้ยตัวนี้เว้ย กินแฮงกว่ากระป๋องขาวอีกว่ะ วันนี้ครับ อยู่ป่าทุเรียนครับผม เมื่อวานเราอยู่ป่ามังคุดแล้ว วันนี้พ่นยาอยู่ป่าทุเรียนเหมือนเดิม กับน้อย ชัยเพชร เหมือนเดิมครับผม เสียงฟ้าร้องด้วยครับ นี่ เอาพ่นแบบฝีมือ ฝีมือครับ นี่ครับ นี่ชมครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มครับผม เพิ่มกับความสุขครับ วันนี้ถ่ายไว้เป็นดูครับ นี่ครับ พ่นใส่ พ่นใส่แล้วครับ มีราคานะครับ โอ้โห ถ้ายาคาตัวนี้ฟื้นแสดงว่าไม่มีฝีมือนะครับ พ่นใส่เมื่อกี้ ถ้ายาคาตัวนี้ฟื้นไม่มีฝีมือนะครับ เอาบรรจงศิลป์ครับ การพ่นยาของเขา โอ้ จวดจวดจวดแล้วครับ แกว่งหัวไปมาครับผม เขาแกว่งหัวไปมาแล้ว แกว่งหนึ่ง แกว่งสอง แกว่งสาม แกว่งสี่ มาหาแกว่งห้าแล้ว โอ้โห เร็วมากเลยครับ ลากสายอ้อมต้นครับผม ถึงเวลาของเขาเอาจริงแล้วครับ เขาเอาจริงแล้ว สายอ้อมต้นแล้ว นี่ โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สั้นๆ